สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาษาไทยวันนี้ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะครับซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเราก็ได้เรียนไปเกี่ยวกับวรรณคดีไปแล้ว วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งนำมาใช้ในภาษาไทยนะครับ สาเหตุของการยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ ก็คือ หนึ่งมีความสำคัญทางพื้นฐานนะครับพื้นฐาน ก็คือมีอาจจะมีพรมแดนประเทศติดต่อกันอย่างนี้ก็มีการนำภาษาต่างประเทศเหล่านั้นมาใช้ ความสัมพันธ์ทางด้านการค้ามีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศก็มีการนำภาษาต่างๆเข้ามาใช้ การเผยแพร่ศาสนาและวรรณคดี ยกตัวอย่างเช่นเรานำภาษาเกี่ยวกับ ทางด้านประเทศอินเดียมาใช้อย่างเช่นรามเกียรติ์นะครับก็มี มาจากวรรณคดีของ ทางอินเดียรามายณะอย่างนี้นะครับ การศึกษาและการกีฬาและสุดท้ายครับความสัมพันธ์ทางด้านการทูตเหล่านี้ ก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับนำภาษาต่างประเทศมาใช้ ในภาษาไทยซึ่งก็มีหลายภาษาที่นำมาใช้ในภาษาไทยยกตัวอย่างเช่นภาษาบาลีภาษาสันสกฤต ภาษาเขมรภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนและยังมีอีกหลายภาษาครับที่กล่าวถึงสำหรับวันนี้แล้วก็จะพูดถึงเกี่ยวกับภาษาบาลีและสันสกฤตเท่านั้นซึ่งนักเรียนก็จะได้จะได้เรียนดังต่อไปนี้นะครับเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนักเรียนก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีและสันสกฤตซึ่งครูจะนำคลิปการเรียนการสอนนั้นมาให้นักเรียนได้ รับ ฟังได้รับชมเพื่อความเข้าใจในบทเรียนยิ่งขึ้นนะครับ
คำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากคำในต่างประเทศหลายภาษา อาทิ ภาษาบาลีและสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ซึ่งคำในภาษาบาลีและสันสกฤตนั้นมีใช้ในภาษาไทยเป็นจำนวนมาก โดยนักเรียนสามารถใช้หลักการในการสังเกตง่ายๆ ดังนี้ ภาษาบาลี หนึ่ง มีสระแปดตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ สอง มีพยัญชนะ สามสิบสาม ตัว สาม มีตัวสะกดตัวตามแน่นอน สี่ นิยมใช้ริ ห้า นิยมใช้ลอจุลา ภาษาสันสกฤต หนึ่ง มีสระ สิบสี่ ตัว ที่เพิ่มมาคือ รึ รือ ลึ ลือ ไอ เอา สอง มีพยัญชนะ สามสิบห้า ตัว ที่เพิ่มมาคือ สอศาลา สอฤษี สาม ไม่นิยมใช้ตัวสะกดตัวตาม สี่ นิยมใช้รอหัน ห้า นิยมใช้ทอนางบุญโท หก นิยมอักษรควบอักษรนำ โดยมีรายละเอียดแต่ละประการดังนี้ หนึ่ง สระ ในภาษาบาลีจะมีสระเพียงแปดตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เท่านั้น ในขณะที่คำจากภาษาสันสกฤตจะมี สิบสี่ ตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ รึ รือ ลึ ลือ ไอ เอา ซึ่งเพิ่มขึ้นจากภาษาบาลี หก ตัว คือ รึ รือ ลึ ลือ ไอ เอา สอง พยัญชนะ ในภาษาบาลีมี สามสิบสาม ตัว แต่ภาษาสันสกฤตมี สามสิบห้า ตัว เพิ่มจากภาษาบาลี สอง ตัว คือ สอศาลา สอฤษี พยัญชนะภาษาบาลี สามสิบสาม ตัว ดังนี้ โดยพยัญชนะในภาษาบาลีจะแบ่งเป็น ห้า วรรค ห้า แถว วรรคกะได้แก่ กะ ขะ คะ คะ งะ วรรคจะได้แก่ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ วรรคตะได้แก่ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ วรรคปะได้แก่ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ วรรคปะได้แก่ ปะ ผะ พะ พะ มะ และเศษวรรคอีกแปดตัวได้แก่ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา และอัง สาม ภาษาบาลีจะมีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอน แต่ภาษาสันสกฤตไม่นิยมตัวสะกดตัวตาม ในเรื่องตัวสะกดตัวตามนักเรียนต้องกลับมาพิจารณาที่พยัญชนะวรรคซึ่งมีหลักการคือ พยัญชนะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่หนึ่ง สองเป็นตัวตาม เช่น มัจฉา บุปผา คำว่ามัจฉา จอจานซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกด ฉอชิงซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่สองเป็นตัวตาม พยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่สาม สี่เป็นตัวตาม เช่น อัคคี คอควายซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่สามเป็นทั้งตัวสะกดและตัวตาม พุทธา ทอทหารซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่สามเป็นทั้งตัวสะกด และทอธง พยัญชนะแถวที่สี่เป็นตัวตาม พยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นตัวตาม เช่น ปัญญา ยอหญิงซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นทั้งตัวสะกดและตัวตาม สัมผัส มอม้าซึ่งเป็นพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นทั้งตัวสะกด ผอผึ้งเป็นพยัญชนะแถวที่สองเป็นตัวตาม สี่ ในภาษาบาลีนิยมใช้คำว่าริ เช่น ภริยา จริยา แต่ในภาษาสันสกฤตนิยมใช้รอหัน เช่น ภรรยา จันยา ห้า ภาษาบาลีนิยมใช้ลอจุลา เช่น กีฬา แต่ภาษาสันสกฤตนิยมใช้ทอนางบุญโท เช่น กรีธา หก ภาษาสันสกฤตนิยมใช้อักษรควบ อักษรนำ เช่น บาท จักร ประถม ปกติ หลังจากได้เรียนรู้หลักสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตไปแล้ว นักเรียนพิจารณาคำเหล่านี้แล้วลองวิเคราะห์ว่าคำต่อไปนี้เป็นคำที่มาจากภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตกันนะคะ วิชา วิทยา บุปผา บุษบา กฤษณะ อิจฉา จุธา จุลา เมื่อวิเคราะห์แล้วจะได้ดังนี้ คำที่มาจากภาษาบาลี วิชา มาจากคำว่าวิชา บุปผา เพราะมีตัวสะกดตัวตาม อิจฉา เพราะมีตัวสะกดตัวตาม จุลา บาลีนิยมใช้ลอจุลา คำที่มาจากภาษาสันสกฤต วิทยา ไม่นิยมใช้ตัวสะกดตัวตาม บุษบา สังเกตตัวสอฤษีเป็นพยัญชนะที่เพิ่มมาจากภาษาบาลี กฤษณะ มีฤและสอฤษีซึ่งไม่มีในภาษาบาลี จุฑา ภาษาสันสกฤตนิยมใช้ทอนางบุญโท การเรียนรู้เรื่องคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงที่มาของคำในภาษาไทย ตลอดจนเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้เรื่องการสร้างคำด้วยวิธีการสมาสเป็นลำดับถัดไป
หลังจากที่นักเรียนได้ ดูได้เรียนรู้จากคลิปการเรียนการสอนผ่านไปแล้วนะครับ เรามาก็สรุปข้อง่ายๆนะครับ ข้อที่ควรจำ เกี่ยวกับภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อควรจำที่ครูให้จำมีสี่ข้อจำง่ายๆ ถ้าพยัญชนะสอเสือนำหน้าวรรคตะ ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วนะครับนะว่าในภาษาบาลีสันสกฤตนั้นมีวรรคไหนบ้าง นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นภาษาสันสกฤต ก็สองพยัญชนะเศษวรรค ที่ใช้ในภาษาตัวสะกดได้ ก็มีกี่ตัวมีห้าตัวนะครับ คือยอยักษ์ลอลิงวอแหวนสอเสือและรอจุฬาเหล่านี้ก็จะเป็น ภาษาเลยครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับพยัญชนะเศษวรรคในภาษาสันสกฤตคล้ายกับภาษาบาลีมีเพิ่มมาสองตัวก็คือสอศาลาและสอฤษีถ้าพบสองตัวนี้ใน คำคำนั้นให้ถือว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ถ้าคำใดมีอักษรซ้ำกันเป็นคำภาษาบาลีแน่นอน เพราะจะตรงกับลักษณะของตัวสะกดและตัวตามนะครับสำหรับเรื่องภาษาบาลีและสันสกฤตก็ได้ จบลงที่นี้นักเรียนอย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดจากบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ในหน้า หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สวัสดีครับ